สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ พบกับผม เด็กใบอ๋อ
ใครอะ
คุณคุณครูแฟรงกี้กับลูกศิษย์ผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนักเรียนด้วย
<laughs> โอ้โหโอ้คุณครูพูดกับเราเลยชัดเจนมากเลยเนี่ย
ถ้าคุณครูไม่พูด แบบไม่ชัด
อืม
ครูจะ ครู
ครูอะไรอะ
นัก นักเรียนจะฟังรู้เรื่องเหรอ
นักเรียนไหนแล้วเราเรือหายไปไหน อ๋ออ๋อเป็นคุณครูต้องต้องพูดชัดๆใช่ไหมครับ จะได้สอนนักเรียนให้พูดได้ถูกต้องใช่ไหมครับ
อืม ใช่แล้วนักเรียน
ใช่ไหมครับ
ใช่ รับ
โอ้อ่าวันนี้วันนี้เราจะจะเรียนอะไรครับ เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดมีใครใครที่ได้เรียนอยู่กับเราก็สามารถหยิบภาษาพาทีนะครับ มาเปิดไปที่บทที่หกโรงเรียนลูกช้าง แต่ว่าคุณครูจะสอนอะไรนะ คุณสอนอะไรครับ
สอน ฝึกอ่าน อ่านคล่องร้องเล่น
อ๋ออ่านคล่องร้องเล่นในบทที่หกนะครับนะอ่าคุณครูได้เวลาเรียนหรือยังครับ
อืม ได้เวลาแล้วเหรอ
อ่าคุณครูสอนให้ฟังหน่อยครับ ชื่อชื่อชื่อว่าอะไรครับ
หืมชื่อนี้เหรอ
อ่าครับ คุณครูสะกดให้ถูกนะ <laughs> เร็วเร็ว
ฝึก
ฮะ
ฝึก
อ่านว่าอะไรครับครู
ฝึก
ฝออือกอฝอฝออือกออ่านว่าอะไรครับ
ฝึก
อ่า ฝึก
จูง
จูง
หาง
หางทำไมครูอ่านช้าจังเลยอ่ะ
เอ้า
ทำไมครูอ่านช้าจังเลยอ่ะอ่านว่าอะไรนะ
ฝึกจูงหาง
ฝึกจูงหาง โอเค
เนี่ยดูนึกภาพสิ
โอเค อ่านอ่า
อ้าวใบโบกใบบัวมาจากไหน
ใช่ไงก็มาจูงหางยังไงเอาไหนเราลองครูสอนให้ผมอ่านเลยครับ
บทเรียน
บทแล้วไหนเราเรือมีไหมครับ
ไม่มีบทเป็นไม้กับทอทหาร
ไม่แล้วเนี่ยเนี่ยบทนะ
อ๋อบทเรียน
บทเรียน
ลูกช้าง
ลูกช้าง
จับหาง
จับหาง
ออกเดิน
ออกเดิน
ไม่มี
ไม่มี
ขัดเขิน
ขัดเขิน
เดินตาม
เดินตาม
กันไป
ลิงไป
เฮ้ย
ฮะ
อีกแล้วนะ
อะไรครับครูเอ้า
ลิงอ่ะลิงไปอีกแล้วนะ
อ๋อกออ่านอการอ๋อเดินตามกันไปโอ้ผมอ่านผิดคุณครู
ใช่ โอ้ย
<laughs>
เดินเป็น
เดินเป็น
วงกลม
วงอะไรนะ
วงกลม
วงกลม
น่าชม
น่าชม
กระไร
กระไร
ฝึกแล้ว
ฝึกแล้ว
ดีใจ
ดีใจ
โอ้โห
<laughs>
ได้กิน
ได้กิน
กล้วยอ้อย
กล้วยอ้อยอ๋อแสดงว่าใบโบกใบบัวไปไปเข้าโรงเรียนฝึกลูกช้างใช่ไหมครับ
ใช
อ๋อให้หัดเดืออ๋อนี่ไงเอางวงเอางวงจูงหางตัวหน้าแล้วก็เดินเป็นวงกลมใช่ไหม
่ ใช
ถ้าฝึกเสร็จแล้วก็รางวัลคืออะไรครับ
่ ได้กินกล้วย กล้วย กล้วย
กล้วยกับอะไร
กล้วยอ้อย
อ๋อช้างกินกล้วยกับกินอ้อยเหรอครับแล้วลิงกินอะไรครับ
ครับ ก็กล้วยเหมือนกันแหละ
อ๋อเหรออ๋ออันนี้สรุปสรุปว่าจบแล้วใช่ไหมครับคุณครู
ยัง
อ่ามีอะไรต่อครับ
ฟังนะ มิวสิก
อ๋อ music อ๋อคุณครูจะสอนผมร้องเพลงใช่ไหมครับเอาละเรามามั่วกัน
มั่วเหรอ
อ่ะเล่นเล่นเล่นคอร์ดอะไรครับ
ซีซีขึ้น
C ขึ้นเหรอ
อืมเฮ้ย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 
ครับ
ช้าช้า
ช้าๆเลยอ๋อช้าๆช้าไปไหม
โอช้าไป
<laughs> โอเคโอเค
บทเรียน ลูกช้างจับหางออกเดิน ไม่มีขัดเคิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อยเอ้ย
นี่คือร้องถูกไหม <laughs> ถูกไหมเอางี้อ่าเราก็ฝึกแล้วดีใจก็ได้กินกล้วยอ้อยเอ้ยอีกทีนะ
อืม
มันต่อกันโอเคอีกทีถือถือไม้เลยถือไม้เลยถือไม้เลยอ่าลองดูนะครับว่าคุณครูแม็กกี้จะร้องแบบถูไถอีกรอบได้ไหม <laughs> โอเค
เดี๋ยวโดนตบฝึก
บทเรียนกัน
บทเรียนลูกช้าง
ครับครับ
จับหางออกเดินไม่มีขัดเขินเดินตามกันไป
เดิน
เดินเป็นวงกลม
หน้าชม
น่าชมกระไรฝึกแล้วดีใจได้กิ น
กล้วย
กล้วยอ้อยเอ้ย เป็น
โอเคจบแล้วใช่ไหมครับ จบแล้วนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็อ้าวเดี๋ยวคุณครูอะไรเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมแต่งตัวดีๆทำไม
คุณครู work from home
เอา work from home เหรออ๋ออย่าลืมเอาแล้วใครเนี่ยใครเนี่ยเอาใครเนี่ย
อ้าว ไอ้คุณขาว
ใครเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใครเนี่ยใครเผาใครผมวะเนี่ย
คุณขาว
อะไรคุณครูมีลูกแล้วเหรอครับ <laughs> โอ้แล้วคุณเขาเขาสวัสดีครับทุกคนเร็ว
สวัสดีครับ
มาคุณครูให้คุณเขาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับนี่นะครับน้องขุนเขาอายุเก้าเดือนเองอีกหน่อยก็ต้องมาเป็นลูกศิษย์คุณครูใช่ไหม คุณครูสอนไหวไหมคนนี้ สอนไหวไหม
ว่าไม่ไหวเลย
เนี่ยโอ้โหนะนี่โอ้ยไม่ น้องอยากเรียนเห็นไหมโอ้โหน้องอยากเรียนแล้วโอ้
ว้ายว้าย
โอเคอย่าลืมอย่าลืมนะอย่าลืมนี่อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์บอกว่าคุณเขาใจเย็นๆด้วยนะคะ
โอเคคุณลุกขึ้นยืนเลยดิ ไหนยืนมาดิยืนยืนมาขึ้นยืนเลยดิ โอ้โหชุด work from home นะครับชุด work from home
คุณเขาหยุดเล่นได้แล้ว
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า ใบโบกใบบัวภาษาพาทีเย้เรามาเห็นหน้านี่ไงคุณเขาเขามองนู่นเขามองนู่น นี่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 เย้